รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะพบกับ
ครับ
ะ
เราอีกครั้งนะคะกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้นะมี6ลัคนาที่จะเป็นคนดวงดีเกรด A นะเรียกว่า หลังวันเถลิงศก
ค่ะ
1สัปดาห์นะเป็นช่วง7วัน
ค่ะ
หลังเปลี่ยนศักราชเป็นจุลศักราช
อื
1384นี่อันนี้ไม่ได้บอกตัวเลขนะเนี่ย
ม ค่ะ
นะใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะ
<laughs>
เอาอันดับที่1พิจิก โอ้โหเด็ดมากเลยนะ
อืม
มาก่อนเลยนะพี่จิก
พิจิก
พิจิกก่อนเลย
สัปดาห์นี้พิจิกเอาไปก่อนเลย
ค่ะ
ใช่
นะเพราะสัปดาห์ที่แล้วให้สะสางไงพิจิกให้ถูบ้านให้กวาดบ้านให้สะสางปัญหาทุกอย่างให้มันจบสิ้น
ใช่ ค่ะ
เพื่อต้อนรับเม็ดเงินอย่างนี้เลย
อืม
อันดับ2เมถุน อันดับ3กัน นี่ อันดับ4มังกร
อื
ติดแล้ว
ม
ติดแล้วติดโผ
<laughs> ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
อันดับ5สิงห์ อันดับ6กรกฎโอ้โห ครบ
รอบนี้มีกรกฎมาเพิ่ม
กรกฎเนี่ย
ค่ะมีเพิ่มนะคะ
นะของยลพัฒน์ครีม
อ๋อ
ยลพัฒน์ครีม
เขา
อ่า
เนาะ
ให้เขาติดมั่งนะมีสปอนเซอร์ของเรานะครับเอกธนานะหมู่บ้านเอกธนาที่จังหวัดระยองนะครับนิคมพัฒนาสาย11เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหรูอลังการมากใครที่สนใจอยากมีบ้านในสังคมที่อบอุ่นนะครับติดต่อมาได้ใต้คลิปนี้นะครับจะมีรายละเอียดเอาไว้นะหรือใครอยากจะมีรายได้เสริม
ค่ะ
รับไปขายได้ด้วยนะครับเอกธนาตอนนี้เขารับเอเจนต์ทั่วประเทศเลย
ตอนนี้รับเอเจนซี่นะคะขาย
รับเอเจนซี่ทั่วประเทศใครอยากมีรายได้หลังละ 60,000 ถึง 100,000 นี่
เปอร์เซ็นต์สูงมากนะคะอาจารย์
เอาเวลาที่เราเล่นออนไลน์ไปโพสต์แชร์แชร์แชร์มีลิงก์ให้นะติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเอาเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าแต่ละลัคนาจะมีดวงยังไงกันบ้าง
ใช่
หนึ่งก็คือกรกฎเนี่ยนะครับสัปดาห์นี้เขาเรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการเก็บเกี่ยว นี่เลยเพราะเขาขยันมากไง
ค่ะ
ขายดี
สงกรานต์ก็ไม่หยุด
สงกรานต์ก็ไม่หยุดยังไปอยู่
ค้าขายอย่างเดียว ทำแต่งงานสัปดาห์นี้เลยได้เก็บเกี่ยวผลตอบแทนต่างๆที่ได้หว่านเอาไว้ได้ปลูกเอาไว้มันจะเก็บเกี่ยวนะผลตอบแทนจะงอกเงยจะเป็นผลนะมีโอกาสยิ้มหน้าบานโอ้โห
อืม
นะ
<chuckles>
เสือไปดูกระจกตัวเองนะเวลายิ้มต้องแอคหน่อย
ใช่ยิ้มหน้าบานไหม
แอคหน่อยว่ายิ้มยังไงนะเพราะจะได้ยิ้มเยอะหน่อยนะอ้าว ต่อไปนะครับเมษเนี่ยนะสัปดาห์นี้จะเป็นผู้สนับสนุนผมให้เทคนิคอย่างนี้เลยนะให้เราเป็นผู้สนับสนุนโอนอ่อนผ่อนตามทุกอย่างเขาว่าอะไรเราว่าตามว่าอะไรแล้วตามเป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะแล้วก็งานจะวุ่นวายงานจะขับเคลื่อนนะขับเคลื่อนไปข้างหน้ามีโชคมีลาภและมีโอกาสดีๆมากมายนะครับในชีวิตนะ
ค่ะ
พิจิกนะครับ สำเร็จสมปรารถนา
ค่ะ
ได้เม็ดเงินที่ปลูกเอาไว้ นะเป็นสัปดาห์แห่งโอกาสทุกปัญหามีทางออกคลี่คลายหมดเลย
อืมดีจังเลย
นะโดดเด่นมากนะ
ถีบไปเรียบร้อย
ค่ะ
เสกดีๆแล้วกันนี่หลังจากที่พระราหูออกไปเต็มที่ดาวพฤหัสเข้าเนี่ยเขาเรียกดาวพฤหัสเข้า
นะ พิจิกเนี่ย ค่ะ
มีแต่สิ่งดีๆแล้วนะคะ
จะมีดีๆในชีวิตมากมายนะไม่ได้เข้ากลุ่มลัคนานะเดี๋ยวบางคนบอกอะไรเข้าอะไรไม่ใช่ก็คือกระดุมพระเป็นปุตตะ
อะไรเข้าคืออะไรออก
ค่ะ
ไปเป็นเกษตรฉะนั้นมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจะมีโอกาสได้ลงทุนมีโอกาสเป็นเจ้านายตัวเองมีโอกาสสตาร์ทโปรเจกต์อะไรบางอย่างในสัปดาห์นี้เป็นต้นไป
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วจะเป็นการท้าทายชีวิตนะ ต่อไปนะครับเมถุน มีเกียรติมีเครดิตมีโอกาสดีๆชนิดที่ว่าสวยเลือกได้หล่อเลือกได้
อืม
อย่างนี้เลย
ปกติเราจะต้องไปง้อใช่ไหมเวลาจะขอกู้เงินตอนนี้มาเสนอถึง
ใช่ใช่
เลือกได้
บ้านเลยนะเลือกได้เลย
มาเสนอหรือลูกหนี้นะ
อืม
ลูกหนี้5คนโทรมาทุกคนเราจะเลือกเก็บตังค์คนไหนก่อนดีอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นเลยนะมันจะแบบเป็นโอกาสดีๆขนาดนั้น
ค่ะ
นะมันจะมีไงในชีวิตอย่างนี้
มีโอกาสได้เงินคืนไงอาจารย์ค่ะ
มันจะมีไหมพี่หน่อยอย่างนี้
โอ้โห
ลูกหนี้โทรมาเนี่ยจะขอเข้าพบใช้เงิน
น้อยมากนะ เออโหน้อยมากมีแต่บอกว่าขอเลื่อนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อย่างนั้นเลย อันนี้เมถุนเขาจะแบบจะให้คนไหนเข้าพบก่อนดีอย่างนี้เลย
<chuckles>
เอาต่อไปนะ กัน ชีวิตเดินหน้าสมปรารถนานะชาวกันทั้งหลายที่คาดหวังอะไรนะปรารถนาสิ่งใดมันจะสมปรารถนานะแล้วก็จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตนะจะเชื่อมโยงนะเชื่อมโยงเป็นผู้เชื่อมโยงเป็นผู้ประสานมีหน้าที่ใหม่เกิดขึ้นมีเส้นทางใหม่เกิดขึ้นตัวเราจะเป็นคนเชื่อมคนนี้คนนี้หากันเชื่อมตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้นะครับแมทชิ่งนะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ประชาสัมพันธ์เลยนะครับวันที่30เมษายนและวันที่1 พฤษภาคมอาจารย์จะมีการจัดพิธีนะครับสวดตัดปีนะเป็นพิธีกรรมของอาจารย์เป็นวิชาที่อาจารย์ได้เรียนรู้มานะคือพอปีใหม่ไทยปุ๊บเคยเห็นไหมเราไปสวดมนต์ข้ามปีกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่อันเนี้ยอาจารย์จะจัดเป็นพิธีนะซึ่งพิธีนี้มีความพิเศษจะต้องทำหลังวันเถลิงศกเท่านั้น
อืมค่ะ
นะเราเถลิงศกกันว่าวันที่16เมษายนและ วันจันทร์ดับแรกหลังจากที่เลยวันเถลิงศกจะเป็นวันทำพิธีก็จะไปตรงกับวันที่1นะเราจะมีการสวดมนต์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันนี้เราจะไปสวดกันที่จังหวัดชัยนาทนะแล้วก็จะมีพิธีนะมีเทียนตัดเคราะห์นะมีมงคลสายสิญจน์อะไรต่างๆมีมหายันรุ่นพิเศษที่จะมอบให้ด้วยอันนี้จะเดินทางกันวันที่30นะเมษายนนะไปค้างหนึ่ง
อืม
ค่ะ
คืน
ค้างหนึ่งคืนค่ะ
นะเราจะสวดมนต์กันตอนตี 5นะรับแสงอาทิตย์แรกก็คือตี 5:16 นาที
ก็คือเริ่มวันใหม่เลยอืมค่ะ
รุ่งเช้าเลยรุ่งเช้าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเราจะเริ่มสวดทำพิธีกันนะครับแล้วก็ทำพิธีจนพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะรับแสงอาทิตย์แรกซึ่งตรงนี้อาจารย์จะจัดนะครับไปทำพิธีกันใครที่สนใจอยากจะไปร่วมติดต่อขอรับรายละเอียดด่วนเพราะว่าจำนวนจำกัด
ค่ะ จำ ตอนนี้เริ่มจะเต็ม
ค่ะ
จะเต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว
แล้วไหมคะเพราะจริงๆตั้งแต่ไลฟ์เมื่อวานก็เต็มแล้วนะคะ
ค่ะ
นะเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นเนื่องด้วยสถานที่นะครับเพราะว่าเป็นโรงแรมริมน้ำเลย
ใช่สถานที่เราจำกัด ค่ะ
นะอันนี้อาจารย์ก็จะพาไปทำพิธีมันก็จะช่วยในเรื่องของสิริมงคลต่างๆนะครับตัดเคราะห์ต่างๆเนี่ยพิธีกรรมมันก็เป็นจุดล่อจิตนะแล้วอาจารย์ก็ไปสวดเป็นพุทธคุณนะให้ทุกต่อไปนะมีน แหมสัปดาห์ที่แล้วที่บอกจะพุ่งพรวดพรวด
พุ่งพุ่งใช่
ตอนนี้เลย
จำได้ไหม
พรวดพรวดตอนนี้เป็นไงคะ
เขื่อนทะลักตอนนี้เป็นไงอาจารย์
เขื่อนแตกไปแล้วอันนี้เขาเรียกว่าเดินหน้านะแบบชนิดที่เกินความคาดหวังน่าพอใจบางคนชีวิตเปลี่ยน3เด้ง5เด้ง9เด้งอย่างนี้เลยนะมีนนะพุ่งพรวดเลยนะพุ่งพรวด
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
นะสบายใจได้นะสัปดาห์ที่แล้วเขื่อนแตกไปแล้ว
เขื่อนแตกไปแล้ว
<laughs> นะต่อไปธนูนะ ธนูเนี่ยนะโอ้โห เส้นทางใหม่
ยังไงอาจารย์
ค่ะ
ตั้งแต่อาทิตย์นี้เป็นต้นไปนะ พี่หน่อยไปมองรถที่ชอบที่ชอบ
อื
เอางั้นเลยนะอาจารย์
ม
ไปมองบ้านที่ชอบที่ชอบ
เอาแล้วเสือ
แล้ว
ไปหาสถานที่ที่ชอบที่ชอบอย่างนี้เลย
30 ล้านอยู่กับพี่
<laughs> ไปหาสถานที่
30 ล้านอยู่กับพี่แล้วไง
<laughs> ไปหาสถานที่ที่ชอบที่ชอบได้เลย
เพราะว่าหน่อยดึงมาเรียบร้อยแล้วนะ
เอาเลย โอ้โห
โอ้โหเสือ
ดึงแล้วดึงมาแล้ว
ดึงมา
พวกเราต้อง
ด้วย
แล้วนะ
เกาะพี่หน่อยแล้วมั้งนี่
ใช่ค่ะ
อืม
นะคือชาวธนูนะครับตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป
อาจารย์ แต่ไม่ใช่วัดใช่ไหมสถานที่ใหม่เนี่ย
<laughs>
ที่ชอบที่ชอบ
เอาที่ชอบที่ชอบสิตัวเราชอบอะไรก็เอาตามนั้นนะ
ค่ะ
มีโอกาสได้งานใหม่มีโอกาสได้บ้านใหม่ได้รถใหม่มีโอกาสได้หน้าที่ใหม่
โอ้โห อือหือ
อืม
คือมันมีโอกาสดีมากเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมดาวประจำตัวเนี่ยไปเป็นเกษตราธิบดีในเรือนพันธุพันธุก็หมายถึงบ้านรถก็ได้บริวารก็ได้นะ
อืม ค่ะ
อืม
เนี่ยตนุไปเป็นพันธุหมายถึงว่าเราเนี่ยได้มองหาก็ได้เรามีโอกาส
อืม
อืม
เส้นทางใหม่เรามีโอกาสเปลี่ยนหน้าที่ใหม่
ค่ะ
แล้วมีดาวพระเกตย้ายเข้าอีกนะ
อืม
อืมเขาเลย double
มีโอกาส
ไม่ดีตอนนี้จะดีตอนไหนนะ
มีโอกาส
อา <chuckles>
นี่
แน่ๆเลย
ที่อาจารย์พูดมาก็คือเฉพาะคนที่ผูกลัคนาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ผูกลัคนาแล้วนะ
นะคะไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ธนูจะเป็นทุกคนเราต้องเช็คดวงเราก่อนนะอย่างน้อยเราต้องจากราศีเราต้องไปดูก่อนว่าเอ๊ะดาวเราอยู่ช่วงไหนนะคะว่ามันอยู่ในภพอะไรอยู่ดาวจรอยู่ช่วงไหนของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ลัคนากับราศีต้องจำให้ดี
อืม ใช่
ลืมพูดเลย ลัคนากับราศีมันต่างกันยังไง
ลัคนากับราศี นะ
ค่ะ
ก็คืออย่างนี้ถ้าเราดูด้วยลัคนานะมันจะใช้5อย่างเลย
ค่ะ
วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมันจะมีความแม่นยำมาก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าราศีมันจะดูแค่เดือนเกิด
ใช่มันจะมี period เนาะ
นะ ยกตัวอย่างพี่หน่อยเกิดวันที่
26 ตุลา
เดือนตุลาอันนี้เขาก็เรียกว่าต้องเป็นราศีตุล
ค่ะ จริงๆต้อง
อืม
ยึดตุลนะ
แต่พอผูกลัคนาปุ๊บกลายเป็นธนู
อ่า ค่ะ
อืม
อ้าวเมย์เกิดวันที่
เมวันที่13เมษาค่ะ
13 เมษาก็ต้องเป็นราศีมีน
อืมค่ะ
แต่พอผูกลัคนาแล้วเป็นอะไร
เป็นมังกร
เห็นไหมนี่แหละเห็น
อืมค่ะ
เดี๋ยวนะ
ไหมมันโดด
กี่ลัคนาเนี่ย
โดด
ไป 3
โดดโดดไปสามลัคนา
โดนไปสาม
ถ้านับวนตามเข็มนาฬิกานี่ก็โอ้โหเยอะ
ค่ะ นี่บางคนไปยึดเดือนไม่ได้นะบางคนบอกหนูจำเวลาเกิดไม่ได้ทำไงดีคะต้องมาเช็คดวงกับอาจารย์ส่วนตัวเพราะอะไรรู้ไหมคะอาจารย์จะไล่ตั้งแต่ราศีนี้เรานิสัยยังไงอะไรยังไงคือต้องใช้เวลาแต่ถ้าเกิดมาถามพี่หน่อยพี่หน่อยจะผูกลัคนาให้ได้อย่างเดียวนะแต่ไม่สามารถเช็คดวงให้ได้นะคะต้องมาเช็คกับอาจารย์เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครไม่รู้ลัคนาตัวเองก็พิมพ์ใต้คลิป
ใช่
นะ Boss Studio นะครับใครต้องการทำการตลาดออนไลน์ทำ graphic design ถ่ายวิดีโอหรือจะเอาโดรนไปบินถ่ายภาพมุมสูงทำคอนเทนต์วางแผนการตลาด
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อเข้ามาได้นะน้องเมย์จะดูแลอย่างละเอียด
ค่ะ งาน production ทุกอย่างเลยค่ะ
งาน production งาน organize จะจัดงานแต่งงานจัดงานอะไรเรามีทีมงาน
เรามีทีมงานมีประสบการณ์มากกว่า10ปีนะคะ
ดูแลให้หมดเลย ถ่ายวิดีโอตัดต่อทำอินโฟกราฟิกทำคอนเทนต์ใส่โซเชียลมีเดีย
ค่ะ ค่ะ
ใครทำไม่เป็นมีบริการดูแลเพจดูแลทุกอย่างทำให้ครบวงจรเลยนะครับ
ค่ะ
เอาต่อไปนะครับพฤษภเนี่ยนะสัปดาห์นี้เขาเรียกว่าโล่งใจ
ค่ะ
จากความกังวลแคล้วคลาด สงสัยสัปดาห์ที่แล้วให้เก็บตัวอยู่บ้าน
ค่ะ
กังวล
ไม่ได้ไป
จะติดโควิดหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs>
ลุ้นอยู่เฮ้ยจะติดหรือเปล่าจะติดหรือเปล่า
ค่ะ
พอสัปดาห์นี้ผลออกจิ้มจมูกจนพรุนแล้ว
รอดรอด
นะ
รอดรอด
รอดนะโล่งใจนะ
อืมโล่งไปแล้ว
เจอกันซีซั่นหน้าเหรออาจารย์
เจอกันซีซั่นใหม่นะ
อ่า
นะสัปดาห์นี้ก็โล่งใจโล่งอกโล่งใจแคล้วคลาด
ค่ะ
นะแล้วก็มีโอกาสที่จะเตรียมอะไรใหม่ๆเตรียมทำงานใหม่เตรียมจัดการอะไรใหม่ๆในชีวิตนะพฤษภนะมีความสบายใจได้
ค่ะ
นะต่อไปตุลนะครับสัปดาห์นี้ระวังการสื่อสารผิดพลาด
อืม
ระวังการเดินทางด้วยมันจะมีอุปสรรคนู่นนี่นั่นระวังเพื่อนเข้าใจผิด
อืม
ระวังเพื่อนหมั่นไส้นินทานะอย่าใช้อารมณ์อย่าเอาแต่ใจตัวเองมาก
ค่ะ
อันนี้ระวังให้ดีนะตุลนะต่อไปนะครับมังกร สัปดาห์นี้นะครับ ประสบการณ์จะทำให้มีเครดิต โอ้โหเนี่ยนะ
อืม
มีประสบการณ์เยอะ
ใช่
นะเราแนะนำใครแนะนำอะไรเดี๋ยวสัปดาห์นี้มันโดดเด่นชื่อเมย์จะแบบโอ้เจ๊เมย์ออนไลน์อะไรเงี้ย
ค่ะ อืมค่ะ
คนจะรู้จักคนจะรู้สึกโอ้โหนี่เขาเจ๋งแค่นี้นะ
ค่ะ
ชาวมังกรจะมีเครดิตมีประสบการณ์ประสบการณ์จะสร้างเครดิต
ค่ะ
และสามารถไปคุยโม้โอ้อวดได้เลย
อื
ว่านี่
ม
เรามีประสบการณ์ด้านนี้แล้วเราสามารถทำสำเร็จได้มีความสุขความเจริญในชีวิตนะครับ
ค่ะ โอ้ดีจังเลย <chuckles>
สิงห์นะครับเอาสิงห์ใครทำงานกับต่างชาตินี่จะดีเลยนะ
ค่ะ
ใครอยากส่งออกใครอยากส่งของไปนู่นนี่นั่นมันจะพุ่งพรวดพรวดนะ
อืม
มีโอกาสดีๆกับต่างแดนต่างถิ่นต่างที่ออนไลน์นะ
ค่ะ
แต่ระวังอย่าไปผิดสัจจะ นะแค่นั้นเองสิงห์
ต้องระมัดระวังคำพูดนะคะอาจารย์
ค่ะ
เทคโนโลยีด้วยนะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็จะดีหมด กุมนะครับระวังทุกขลาภในสัปดาห์นี้นะทุกขลาภเช่นอะไรป่วยแล้วก็ได้เงินจากประกันชีวิตก็คือมันจะมีทุกข์ก่อนแล้วก็เนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าโลภนะอย่าโลภ อย่าหวังพึ่งใครให้เชื่อตนเองมีความเชื่อมั่นตนเองแล้วก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ค่ะ
ต้องรอบคอบนะครับงานก็จะดีและเงินก็จะดีด้วย
ค่ะ
อ้าวเรียบร้อยแล้วนะครับทุกลัคนานะช่วงทุกลัคนานี้ก็สนับสนุนโดยยลพัฒน์ครีม
ค่ะ
นะ
นี่เลยค่ะ
เป็นครีม
ครีมมหาเสน่ห์ค่ะ
มหาเสน่ห์นะใครที่
เป็นครีมมอยส์เจอไรเซอร์นะคะชุ่มชื่น
ชุ่มชื่นมากเลยนะมีน้ำมันจันหอมมีผ่านพิธีโอ้โห
ค่ะ มีสมุนไพรผ่านพิธีมามากกว่า 20กว่าชนิดน้องเสือคัดเฟ้นมาเองเลย
สุดยอดมาก ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าใครอยากจะทำค้าขายแล้วรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะนี่เลยครีมทาตัวนะครีมยลพัฒน์
นะคะ ค่ะ เป็นแม่ค้าออนไลน์หรือว่าเป็นตัวแทนอะไรหรือเป็นนักขายเป็นธุรกิจได้ทุกคนเลยค่ะหรือว่าอยากจะเสริมสร้างเสน่ห์ของตัวเองนะคะก็คือเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองก็สามารถใช้ครีมก่อนออกจากบ้านค่ะแตะชโลมนะคะแล้วก็เปิดครีมนะคะกลิ่นหอมมากนะคะไม่ต้องใช้น้ำหอมอย่างอื่นเลยด้วยเลยนะคะเพราะว่าอันเนี้ยน้องเสือเขาเฟ้นมาแล้วนะคะว่ากลิ่นหอมจริงๆวันนั้นเมย์ขอลองขอลองแล้วก็ซึมผิวใช่มีคาถาให้สวดด้วยค่ะ
โอ้ โห มีมนต์คาถาให้สวดด้วยนะก่อนทาครีมเนี่ย ใครสนใจก็ติดต่อใต้คลิปนี้นะครับรับเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้ซื้อไปใช้เองก็ได้ได้หมดเลย
ติดต่อได้คลิปได้เลยนะคะ ใช่ค่ะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจด้านโหราศาสตร์ มาติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับจะเป็นโหราศาสตร์เป็นความรู้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับดวงดาวหรือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเอาโหราศาสตร์มาช่วยอย่างไรติดตามกันได้ที่เพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับเสร็จแล้วถ้าอยากจะติดตามผมผลงานของผมนะครับผมไปทำพิธีกรรมที่ไหนมีบทสวดมนต์อะไรทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของที่ปรึกษาธุรกิจด้วยก็ติดตามกันได้ที่เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับเสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดนะครับในเรื่องราวของผมทั้งหมดจะรวมไว้ที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับส่วนใครที่สนใจเรื่องธรรมะล้วนๆเลยนะอยากจะได้บทสวดมนต์อยากได้เสียงสวดนะครับหรือโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆกับผมเนี่ยนะครับจะมีช่อง YouTube นะครับสถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับเป็นช่อง YouTube นะครับท่านไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะมีเกี่ยวกับธรรมะนะครับมีการสอนธรรมะปฏิบัติมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับท่านก็เข้าไปกดติดตามกันไว้นะครับใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ทีมงานคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับหรือใครอยากพูดคุยกับผมโดยตรงนะครับจะมีกลุ่ม คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับเป็นกลุ่ม Open Chat ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับให้ท่านกดลิงก์และเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับคุยกันได้ทุกวันคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะครับยกเว้นเรื่องเดียวคือมาถามดวงว่าดวงเป็นยังไงอย่างนี้นะครับจะมีให้ในไลฟ์นะท่านไปดูกันในไลฟ์นะครับไปถามกันในไลฟ์วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ